พี่โอไปรับลูก
ครับ
อ๋อ
พี่โอไปรับลูกเอาที่พี่โอสามเอาสี่ตัว step สี่อะ
มีโอ
ครับ step สี่
step สี่ step สี่
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนะครับผม
step สี่
ผมไม่มีโพยมวยแป๊บนึง
อ่าเดี๋ยวเอาที่พี่โอก่อน
<laughs>
step สี่นะครับก็วันนี้เอาจากไม้จากเอกแล้วเอาจากพี่โอด้วยอ่ะสามคนไปเลย
อ่า
step สี่พี่
ตัวแรกที่ต้องมีใน step ก็คือเพชรไทยแลนด์
เพชรไทยแลนด์นะ
ดีเซลเล็ก
อืม อ่า
ดีเซลเล็ก
อ่าปืนใหญ่
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งหามาเอาเองแล้วกันครับเพชรแสนเก่งเพชรแสนเก่งก็ได้ครับ
<laughs>
อ่าเพชรแสนเก่ง
เอ้ยใหญ่
ครับ
สี่นะ step สี่นะพี่นะ สวัสดีพี่ เดี๋ยวแป๊บเดียวเสร็จแล้วพี่อีกสิบนาที ได้พี่ อ่ะพี่โอให้
ๆอืม
step สี่ไปแล้วจำได้ไหมมีใครบ้างมีเพชรแสนเก่ง มีดีอ่ะ
ไทยแลนด์ดีเซลเล็ก
มีดีเซล
อืมปืนใหญ่
ปืนใหญ่อ่านี่ step สี่ของพี่โอส่วนของเราว่าต่อคู่ไหนละคู่เจ็ด อ่ะคู่นี้ไม้ชอบใคร
ก็ปืนใหญ่ จะอาวุธหนักแรงครับอืมมวยซ้ายนะครับผมชอบปืนใหญ่อะนะเพราะว่าปะทะไปแล้วทีต่อทีอะผมว่าหนักกว่านะชัยนรินทร์เนี่ยเป็นมวยที่โดนหนักๆไม่ดีอืม
อืม อือหือ อืม ครับ
ถ้ามียุบมีย่นให้เห็นนะก็ชอบปืนใหญ่ครับแข้งซ้ายด้วยทางมวยได้เปรียบครับ
อืม ครับผมไฟที่แล้วก็แพ้น็อกไปไฟนี้ก็มาเอาคืนแล้วกันนะครับปืนใหญ่ก็ขอแก้ตัวหน่อย
อืมใช่
อ้าว ไปที่ปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับส่วนคู่ที่แปด เพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปดลด หนึ่งจุดแปด มวย สารคามนะครับ ก็ซ้อมอยู่นั่นแหละครับกับพี่มาลัยทองศักดิ์เทวัน แพ้แก่นแก้วแพ้ก้องกุลาอืมนะครับ
อืม